หนึ่งสองสาม
สวัส
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครู คุณครูจะมานำเสนอเพลงสระไอไม้ม้วนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้จดจำการใช้สระไอไม้ม้วนที่ถูกต้องนะคะ โดยวันนี้คุณครูครูชื่อคุณครูธิดารัตน์เกาประโคนค่ะ และก็มีคุณครูวชิรารัตน์
สวัสดีค่ะ
และคุณครูสิริการค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ผู้ร่วมในการร้องเพลงวันนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียน
ช่วยกันนำเสนอเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนจะมาฝึกการอ่านคำสระไอไม้ม้วนก่อนนะคะ จากคุณครูสิริการค่ะ คุณครูสิริการจะเป็นคุณครูนำอ่านนะคะ และคุณครูธิดารัตน์จะเป็นนักเรียนนะคะ เพื่ออ่านตาม
ค่ะ ใครใครใฝ่ใจสะใภ้ยองใหญ่
ใครใครใฝ่ใจสะใภ้ยองใย
ให้ผู้ใหญ่ใช้ใบเรือของใหม่
ให้ผู้ใหญ่ใช้ใบเรือของใหม่
ใครใคร่ใส่ของใช้ใกล้สิ่งใดคนใบ้ใช่หลงไหลแต่สดใส
ใครใคร่ใส่ของใช้ใกล้สิ่งใด คนใบ้ใช่หลงไหลแต่สดใส
ไหนคะ
ของใช้อยู่ในทิศใต้สระไอไม้ม้วน เชิญสิ เชิญชวนยี่สิบม้วนควรจำ
ของใช้อยู่ในทิศใต้ สระไอไม้ม้วน เชิญซิ เชิญชวนยี่สิบม้วนควรจำค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนก็ได้ฝึกร้อง เอ้ย ฝึกขอโทษนะคะ
ฝึก
ฝึกอ่านคำสระไอไม้ม้วนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูวชิรรัตน์จะนำเข้าสู่บทเพลง เพื่อให้นักเรียนได้จดจำคำเหล่านี้นะคะ ในบทเพลง ขอเชิญคุณครูวชิรารัตน์ค่ะ
เริ่มเลยนะคะ ใครใครใฝ่ใจสะพายยองใหญ่ ใครใครใฝ่ใจสะพายยองใหญ่ ให้ผู้ใหญ่ใช้ใบเรือของใหม่
ให้ผู้ใหญ่
ใช้ใบเรือของใหม่ ใครใครใส่ของใช้ใครสิ่งใด คนใบใช่ลงไหลแต่สดใส ห้องใช้อยู่ในทิศใต้สระไอไม้มวนเชิญสิ เชิญชวนยี่สิบมวนควรจำลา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 โอ้แม่งามคำจำเถิดจงจำหน่อยนะคนดี
จ พรึมพรึมโจ๊ะพรึมพรึมโจ๊ะ
โอเคค่ะ
พรึมพรึมโจ๊ะพรึมพรึมอ่ะพร้อมกันนะคะใครใคร
อ่า ใส่ใจสะพายยองใหญ่ใครใครใฝ่ใจสะพายยองใหญ่ให้ผู้ใหญ่ใช้ใบเรือของใหม่ให้ผู้ใหญ่ใช้ใบเรือของใหม่ใครใครใส่ของใช้ใกล้สิ่งใดคนใบใช่หลงไหลแต่สดใสของใช้อยู่ในทิศใต้สระไอไม้มวนเชิญสิเชิญชวนยี่สิบมวนควรจำลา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 โอ้แม่งามคำจำเธอจงจำหน่อยนะคนดี
โจ๊ะพรึมพรึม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 
โจ๊ะพรึมพรึมโจ๊ะ โอเค
อ่าเด็กๆมีความสุขขอให้มีความสุขกับสระไอไม้ม้วนนะคะคุณครูทั้งสามคนก็ขอส่งความรู้ให้กับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
มีบ๊ายบายสวัสดีค่ะกับ